สำบายดีสวัสดีครับผมหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่3กุมภาพันธ์ก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเรามาดูเลขเด่นเลขเด็ดของเจนุกบารมีมหาเฮงกันนะครับเลข3ตัวเน้นๆครับ787 987เลข2ตัวเน้นๆครับ09 3 2ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยลาวพัฒนากันทั่วหน้านะครับ